สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก
พ่อเมืองปากน้ำ เปิดโครงการเปิดสวนชวนกินผักเกษตรกรรมยั่งยืนในเมืองสมุทรปราการ ณ ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาตนเองหมู่ที่ 18 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ที่ศูนย์เรียนรู้พัฒนาตนเองหมู่ที่ 18 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการเปิดโครงการเปิดสวนชวนกินผักของชาวบ้านหมู่ 18 ตำบลบางพลีใหญ่ โดยมีนายวัฒนาเจริญจิต นายอำเภอบางพลี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ตัวแทนบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และแขกผู้มีเกียรติจากหลายหน่วยงาน โดยมีนางสาวสำเภาทองฉันทโชติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 18 สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ในนามประธานศูนย์การเรียนรู้พัฒนาตนเองหมู่ที่ 18 กล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการ ตามที่คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนในเมือง ของจังหวัดสมุทรปราการมีแนวคิดให้พัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาตนเองหมู่ที่ 18 จึงได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเกษตรอำเภอบางพลีจัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกผัก และผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนเพื่อขยายพื้นที่อาหารปลอดภัย และสร้างความมั่นคงทางอาหารขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ตลอดการจัดกิจกรรมด้านการเกษตรต่างๆ การอบรมให้ความรู้ การลงมือทดลองปลูกทดลองทำให้กับคนในชุมชน โดยมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมให้การสนับสนุน โดยหลังจากกล่าวรายงานประธานในงาน โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลั่นระฆังเปิดงานและเปิดประตูเข้าสวน พร้อมทั้งเดินสำรวจแปลงผักบ่อปลา แปลงเกษตรกรรมในศูนย์ให้อาหารปลาหว่านเมล็ดพันธุ์ในแปลง และร่วมปล่อยพันธุ์ปลาที่สนับสนุนโดยประมงจังหวัดสมุทรปราการในบ่อของศูนย์ พร้อมทั้งได้ร่วมชิมอาหารจากฝีมือการปรุงของแม่ครัวและวัตถุดิบจากโครงการอีกด้วย
ต้นแบบเกษตรกรอย่างยั่งยืนในเมืองสำหรับคนในชุมชนตลอดจนให้การสนับสนุนจนนำมาซึ่งความสำเร็จในวันนี้ และขอให้ท่านที่เข้า
ระดับอำเภอ นะครับ บริษัทปตท.จำกัด มหาชนนะครับ แล้วก็งงๆอยู่ นะฮะเพราะทราบดีว่า โคกหนองนา นะครับก็อยู่ที่บางพลี นะครับโดยสภาพของ นะครับจังหวัดสมุทรปราการ
2 1ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ครับพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตนับถอยหลังนะฮะ3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆครับ และการปลูกนะครับ พี่ๆเกษตรกรเจ้าของสวนเจ้าของแปลงปลูกของตัวเองนะครับสามารถ standby
เมื่อกี้ถ้าผมไม่เดินเข้ามาเนี่ยผม ถ้า
ไม่เสียครับ
ต้องพื้นที่ที่ขุดสระมันเยอะมาก
ก็ทีแรกว่า
อ๋อนี่คือดั้งเดิมไม่มีซื้อเพิ่ม
25 25
เจ้าตาบอดอยู่ตาบอด
อุจิ คืออย่างนี้ครับ
ใช่ไหม
ก็ประมาณของท่านผู้ว่าครับ
อ๋อครับ
จุดประสงค์ อย่างที่ท่านผู้ว่าพูด100%
อันนี้คือบริโภคในชุมชน
ขายด้วยบางอย่าง
ขายด้วย ขายตรงไหน
ขายในหมู่บ้าน
อ๋อในหมู่บ้านในหมู่บ้านผลิตไม่ทันใช่ไหม
อันนี้รถกับข้าวมารับบ้าน
คราวนี้
นี่ท่านพัฒนาในอำเภอผมมาปล่อยไว้เมื่อ
เยอะนะ
ผักอยู่ไหนอะ
ร้อน
อยู่นี่ครับ
จับอะไรตายหมดเลย
ยีนารีไม่อยู่ เดี๋ยวหวานให้เสร็จก่อน
หวานเสร็จแล้วไปเก็บผัก
ยังต้องเหลือมั้ง
นอกจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปแล้วนะครับยังมีหัวหน้าส่วนราชการ ทางระดับจังหวัดประทับใจมากนะครับ
อ่า ดันเอา
ครับ
รายการผู้ว่าค่ะ
อะไรครับเมี่ยงเหรอ
รสชาติเป็นไงครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะเมี่ยงปลา
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อยมากแม่ครัวเยอะๆนะแม่ครัว
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ